สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่างเอ๋ทำได้นะครับ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บผักหวานนะครับ แล้วก็ จะอธิบายว่าการปลูกผักหวานนี่ ต้องปลูกลักษณะพื้นที่อย่างไรนะครับ ถึงจะให้ได้ผลผลิตดีนะครับ ช่วงนี้นะครับเดือนมีนาคมนะครับปลายมีนาคมแล้ว แล้งมากๆฝนไม่ตกสักทีนะครับ เรามาดูว่าต้นผักหวานที่ปลูกใต้ ต้นไม้นะครับซึ่งมีพี่เลี้ยงนะครับ อย่างเช่น ต้นสักนะครับแล้วต้นแดงนะครับ ต้นพยุงยางนาอะไรต่างๆนะครับ ลักษณะต้นนี่จะสวยมากๆนะครับเขียวเข้มเหมือนเดิมนะครับลำต้นไม่เหี่ยวไม่แห้งนะครับแม้ ในสภาวะที่แห้งแล้งนะครับไม่มีน้ำนะครับ ต้นผักหวานก็สวยนะครับ ให้ผลผลิตสูงนะครับ ยอดก็จะเป็นสีลักษณะอย่างนี้นะครับ เหลืองอ่อนๆออก เขียวๆเหลืองๆนะครับให้ผลผลิตสูงนะครับ ซึ่งเราจะไปเทียบกับต้นที่ปลูกกลางแดดนะครับซึ่งจะเป็น ต้นที่แคะนะครับแล้วก็กิ่งก้านนี่แห้งนะครับเพราะว่าถูกแดดส่อง ปริมาณมากนะครับต้นไม่สมบูรณ์ให้ผลผลิตน้อยนะครับแล้วยอดนี่ต่างกันเยอะเลยนะครับ อันนี้คือยอด ที่อยู่ใต้ต้นสักนะครับ บริเวณด้านล่างก็จะมีเศษใบไม้ปกคลุมเยอะนะครับ ซึ่งหน้าแล้งหน้าฝนนี่ก็จะมีเชื้อเห็ดที่ช่างเอใส่นะครับ มาดูบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วเราจะไปดูโซนที่ปลูกกลางแดดนะครับซึ่งเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าไม่สวย นะครับ นะครับ อันนี้ก็เก็บไปใส่ตะกร้านะครับ คือยอด บริเวณที่ปลูกในร่มนะครับนะ สีออก สีสวยมากนะครับ เรามาดูนะครับผักหวาน สามพัน กว่าต้นนะครับที่สวนของช่างเอนะครับ หลายคนก็สงสัยว่าโอ้ช่างเอนี่เป็น เป็นช่างเลย <laughs> เป็นเกษตรกรนะครับที่จริงก็ ทำทั้งสองอย่างนะครับ ทั้งเกษตรกรและ เป็นช่างตอนนี้ก็จะเปิดร้าน ซ่อมนะครับร้านซ่อมแล้วก็รับจูนรถนะครับ รับซ่อมแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับโซนที่ปลูก บริเวณ ไม่มีพี่เลี้ยงนะครับ ลักษณะดูก็จะเป็นกิ่งก้านนี่ก็จะแห้งนะครับ แห้งนะครับเนี่ยดูง่ายๆหัก ตายเรียบร้อยกิ่งก้านตัวนี้นะครับเนี่ย ซึ่งต่างกับเมื่อสักครู่เยอะเลยนะครับ นะแล้วก็ใบนี่จะเป็นเขียวๆซีดๆนะครับ อ่านี่หมากผักหวานนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็ถ้าเลี้ยงเยอะๆก็ตายจากข้างบนลงมานะครับ เห็นไหมครับไม่สวยเลยนะครับไม่มีพุ่มเลยนะครับปลูกกลางแดดเพื่อนๆที่ กำลังคิดจะตัดสินใจ จะปลูก ผักหวานป่านะครับ <laughs> ดูเป็นบทเรียนไว้นะครับ นี่ใบแห้งๆนะครับ แห้งๆเหี่ยวๆนะครับ หรืออาจจะไม่รอด <laughs> หน้าเลี้ยงก็ได้นะครับ สำหรับบริเวณด้านบนนะครับเห็นไหม อาจจะเป็นซีดๆนะเราย้อนขึ้นไป บริเวณใต้ต้นไม้นะอีกทีนะครับ จะสวยแตกต่างขนาดไหนอันนี้ในเห็นไหมครับ ถูกแดดเยอะทั้งวัน อันนี้ก็จะมีพี่เลี้ยงใหม่นะครับ พยุงไทย อ่าก็จะเป็นพี่เลี้ยงกำลังปลูกอยู่นะครับ แซมต้นผักหวานป่าไป อ่าก็จะเพิ่มมูลค่าในสวนของเรานะครับ มียางผสมบ้าง อ่านะครับนี่ในโซน ที่อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ สังเกตดูก็จะเป็นพุ่มสวย ใบเขียวเข้มนะครับ แล้วก็ ลักษณะลำต้นเนี่ยไม่เหี่ยวไม่แห้งนะครับ อ่าพี่เลี้ยงก็ปลูกเพิ่มทุกปีนะครับ อย่างเช่นต้นยางนาต้นนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้แก่ต้น ผักหวานต้นนี้นะครับ เห็นไหมยอดนี่ต่างกันเยอะเลยนะครับ สีสวยนะครับ อ่าอันนี้ก็เก็บประมาณ วันละสามสี่กิโลนะครับ อ่าเป็นค่ากับข้าว นี่เยอะมากนะครับ อ่าเพื่อนๆสนใจก็ จัดเลยนะครับ จัดเลย โอเคนะครับ